สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆมาที่สนามทดสอบรถนะครับ ของ Isuzu ครับ สนาม 4x4 โอ้โห ตรงนี้เป็นลานจอดรถ ที่ผลิตแล้วเต็มเลยนะครับ โอ้นะครับ เขาก็กำลังทดสอบกันเลย โอ้ เป็นสนามแบบนี้นี่เอง เอ้ย เสียงอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในที่ลงทะเบียนกันนะครับ อันนี้บรรยากาศที่ลานนะครับ ก็หลังจากที่เรามาถึงแล้วเราก็เข้าไปที่จุดลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีของชำร่วยให้นะครับ ก็เป็นหมวกกับกระเป๋านะตรงนี้ เป็นหมวก Isuzu นะครับ แล้วก็เข้าไปอบรมนะครับ เดี๋ยวจะก็เข้าไปอบรมกันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เราก็อยู่กับเซลล์ของเรานะครับ ก็เป็นพี่รุ่งนะครับ อยู่ที่ศูนย์ Isuzu สาขาศรีนครินทร์เนาะ อยู่บนเส้นถนนศรีนครินทร์
ได้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวมีขนมให้กิน ก็หลังจากเราไปผ่านการอบรมมาแล้วนะครับ เราก็มีเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามนะครับ มีอยู่ประมาณ 5 คำถามนะครับ แล้วก็เข้าร่วมในกลุ่มของ Isuzu นะครับ เราก็ได้ของรางวัลมานะครับ ก็จะเป็นแก้วกับเสื้อของ Isuzu สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว layout ของฐาน Isuzu นะครับ 4x4 ก็มีจุดนี่นะครับ มีอยู่ 7 สถานี มีสถานีเอียงซ้ายขวา แล้วก็สถานีทิ่มหน้าทิ่มหลัง แล้วก็สถานีพลังสูงสีฟ้า แล้วก็สถานีฝ่าลำธารหิน แล้วก็ปีนไต่ม่านน้ำตก สถานีที่6 หกเหินระทึกก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละฮะ หกเหินระทึกของเรา นี่ครับ หกเหินระทึก แล้วก็มาเป็นสถานีสุดท้ายสถานีที่ 7 ก็สะอึกเอียงวัดใจนะครับ
ก็จะใช้รถนะครับ
ตอนนี้ เราอยู่ในรถแล้วนะครับ
ที่เป็น V-Cross 4x4 นะครับเครื่อง 3,000 นะครับ
อยู่กับอาจารย์นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวการขับนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นเกียร์ manual เกียร์1นะครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้ระบบเป็น 4 low นะครับหรือว่าขับเคลื่อน4ล้อด้วยความเร็วต่ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในแต่ละด่านว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะต้องไปเจอวันนี้กับรถ 4x4 นะครับของ Isuzu V-Cross นี้นะครับเดี๋ยวเริ่มที่ด่านแรกกันเลยนะครับ ด่านแรกจะเป็นเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ก็จะทดสอบช่วงล่างนะครับ แล้วก็การขับเคลื่อนของรถนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในด่านนี้นะครับผมจะเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เป็นรอบเดินเบาของเครื่องนะครับ เพื่อจะพาเราไปนะครับ เราก็จะสังเกตว่าอันนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ แต่ว่ารถสามารถนะครับพาเราผ่านอุปสรรคแรกนี้ไปได้อย่างสบายๆนะครับ
อืม
แต่เหมือนว่าเราไปเที่ยวนะครับ ผ่านเขานะครับ หรือว่าเนินชันนะครับ ที่มีอุปสรรคต่างๆเนี้ยก็รอบเดินเบาของเครื่องก็พาเราไปได้แล้วนะครับ แล้วสังเกตจากกระจกมองข้างนะครับ จะมีล้อที่อาจจะลอยอยู่หนึ่งข้างนะครับในการที่เคลื่อนผ่านด่านนี้ไปนะครับ อันนี้จะทดสอบนะครับช่วงล่างของรถนะครับ ว่ามันสามารถปีนไต่ในทางที่เป็นทางขรุขระสมมติเราไปเจอหิน เจอพวกเนินที่เป็นหินขรุขระนะครับ มากๆเนี่ยมันสามารถพาเราไปได้นะครับ อาจจะมีแรงกระเทือนนิดนึงนะครับ ตามสภาพถนนนะครับ
ครับผม
วิธีการขับเนี่ยเราก็ขับ พยายามรักษาเลนนะครับ ให้อยู่ในระยะนะครับ แล้วก็ผ่านไปได้เลยนะครับ รถมันก็จะมีการเอียงซ้ายเอียงขวานะครับล้อมันก็จะ บิดนิดนึงนะครับ มีการยืดการหดของเพลาล้อนะครับ เหยียบคันเร่งยังไงมันผ่านได้แน่ๆนะครับ
อืม smooth ดีเนาะ
ใช่ครับก็เนี่ย
ลื่น
ผ่านมาได้สบายเลยนะครับโอเคเมื่อกี้เราใช้เกียร์หนึ่งครับอันนี้ว่าจะลองเร่งนะครับ
ไหลใช่ใช่ครับ
เป็นเกียร์สองนะครับ ผ่านพลังสูงสู้ฟ้านะครับ ก็จะเป็นการทดสอบปีนไต่ทางชันที่ค่อนข้างชันมากๆนะครับ
โอ้
องศาเนี่ยอันน่าจะประมาณ 40 องศาได้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าเราเห็นด้านล่างเนี่ยรู้สึกสูงใช่ไหมครับ
สูง
เดี๋ยวตอนที่เราขึ้นจะรู้สึกสูงกว่าเดิมครับ
เออเพราะว่า
นะครับ
ตอนมองมาจากนู้นไม่เท่าไหร่แต่ว่ามาเจอตรงนี้นี่โอ้โห
สนุก ดูไกลๆเนาะ เสียวเลย
เดี๋ยวจริง
นะครับ ทีนี้ในการปีนไต่ทางชันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเกียร์ four low เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเกียร์ manual เกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็รอบในการเคลื่อนผมจะรักษารอบไว้อยู่ประมาณ 1,500 รอบนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสบายสำหรับรถเรานะครับ ก็รักษารอบให้มันไต่ไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่กระทืบคันเร่งนะครับ
ๆครับผม
ล้อมันอาจจะฟรีได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราค่อยๆรักษารอบไปได้เนี่ยชันกว่านี้ก็ยังไปได้
อือฮึ
นะครับ วันนี้ลูกค้าพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไม่กลัวความสูงเนาะ
ไม่กลัวครับ <laughs> โอ้
<laughs> เดี๋ยวผมไปถามข้างบนอีกทีแล้วกันนะครับ
โอ้ ครับผม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคร
ไป ครับไปกันเลยครับ
ับ จะไปแล้วนะครับ ตอนนี้รอบอยู่ที่
โอ้
1,500 นะครับ
โอ้ โอ้โอ้
เราจะรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังอยู่ในกระสวยอวกาศนะครับ
โอ้
ค่อยๆไต่ไปนะครับ โอเค ครับ มาอยู่ข้างบนแล้วเป็นยังไงครับ
ตื่นเต้นมาก <laughs> สุดๆเลย
ข้างบนสวยมากครับวิวตรงนี้ก็จะเห็นด้านล่างนะครับเห็นหมดเลยเนาะ
ครับผม วิวสวย โอ้โหยิ่งกว่าเครื่องบิน
ยิ่งกว่า take off อีก
take off ใช่โอ้ สุดๆเลย
เมื่อกี้ตอนขึ้นว่าเสียวเลยใช้เบรกด้วย นะครับตอนลงผมจะใช้ Engine Brake ของรถนะครับเพื่อดูว่า Engine Brake มันจะสามารถช่วยชะลอความเร็วของรถได้ไหม
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับเดี๋ยวหาที่ขับแล้ว
ตอนลงนะครับผมก็ใช้เกียร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับเป็นเกียร์ manual ก็จะช่วยใช้ Engine Brake ชะลอตัวความเร็วรถได้นะครับ พร้อมนะครับผมจะเตรียมปล่อยเบรกแล้วนะ
ครับ ครับ
1 2ไปครับ โอเค
เออ
<laughs> ตอนนี้เราจะมาไต่ทางขรุขระกันบ้างนะครับสมมติว่าปีนน้ำตกนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับจะชันแค่ไหนนะครับด่านนี้ผมก็จะใช้รอบเครื่องนะครับเป็นเกียร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่ไปรักษารอบเครื่องให้คงที่นะครับ โอเคพร้อมไปกันเลยนะครับ
ครับ
โอเคเรามาที่ม่านน้ำตกนี้แล้วนะครับเราครับสะอึกเอียงขวาด้านนี้นะครับก็จะ ทดสอบมุมยึดเกาะของรถนะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นทางด้านหน้าเนาะเราเลยต้องอาศัยตัวกระจกมองข้างดูว่าเลนเรายังอยู่ในเลนอยู่หรือเปล่านะครับ
อ๋อ
ยังไม่เสียวใช่ไหมครับ
สุดๆแล้วเสียว อ๋อนี่เอียงขวา
ใช่ครับเมื่อกี้เอียงขวาไปแล้วเดี๋ยวข้างหน้าจะไปเอียงซ้ายแต่ข้างหน้าเนี่ยจะยากกว่านิดนึงตรงที่เราต้องผ่านน้ำไปก่อน
โอเค อ๋อก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองขับนะครับหลังจากที่เราได้ลองนั่งกันไปแล้ว
โอเค จอดรอสักครู่ครับ ก็สถานีแรกนะครับ เราปล่อยไหลไปได้เลยนะครับ ก็คือเราขับไปตรงๆ ประคองพวงมาลัยให้ตรง แล้วก็ปล่อยรอบเดินเบา ขับไปได้เลย ซึ่งเวลาจังหวะที่รถแหงนขึ้นเนี่ยลองสังเกตกระจกข้างดูครับ เราจะเห็นขอบของตัวสถานี ก็จะทำให้เรารู้ว่ารถเราหลุดทางหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อยปรับพวงมาลัยอีกทีหนึ่งโอเค ไปได้เลยครับ นั่นแหละฮะก็
โหดทุกด่านเลยนะครับ
โอเคค่อยๆเหยียบขึ้นไปได้เลยครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไป โอเคดีครับ โอเค สวยนั่นแหละเติมไปเติมอีกหน่อย ค่อยๆเติมขึ้นไปโอเค โอเคเติมอีกหน่อยเติมอีกหน่อยนึง ดีครับ ถูกต้องโอเค ตอนลงเราก็ปล่อยไหลลงไปเลยนะฮะ ครับผมโอเคพร้อมนะฮะปัดน้ำฝนออโต้ทำงานเรียบร้อยโอเคไปเลยครับ ไปเลยตรงอย่างเดียว จะสังเกตได้ว่ารถมันจะช่วยดึงนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปสถานีนี้ต่อครับโอเค นี้เช่นกันครับแต่เดี๋ยวนี้เราจะเริ่มขึ้นจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ครับ โอเคมา แล้วเราก็บิดพวงมาลัยขวาไว้แชร์ไว้ประมาณนั้นครับ โอเคดีครับ ซ้ายได้นิดนึงแชร์ไว้วันนี้โอเค เยี่ยมครับ อันนี้ก็ลองสังเกตกระจกข้างดูได้ครับทั้งซ้ายและขวาแล้วแต่ถนัดเลยถ้าซ้ายก็จะเห็นขอบของด้านนอก โอเคเราหักซ้ายนิดนึงครับไม่ต้องหักขวาเยอะถ้าหักขวาเยอะเดี๋ยวมันจะไม่ไป ดีครับสวยมาก โอเค ทีนี้เราค่อยๆหักขวาขึ้นไป โอเค เดี๋ยวลงซ้ายหน่อยโอเค โอเค เยี่ยมมากผ่านเรียบร้อยโอเคเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกสนุกดี
สนุกดี <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปจอดหน้าคลับเฮาส์กันได้เลย
ก็หลังจากที่เราได้ทดลองขับรถแล้วเราก็ มีประกาศนียบัตรให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับใบประกาศนียบัตรสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ที่พาเพื่อนๆมาทดสอบสมรรถนะรถ Isuzu 4x4 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ